All together it's good. I just wonder if you like me. I can show you my love, here it is. Don't be shy again. Oh.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกับแก้วอีกแล้วนะคะ ก็เห็นหน้าแบบแป้นแลนมาเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้แก้วจะมาแจกของรางวัลนะคะ ให้กับ หมื่น subscriber ของแก้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็เลยมาสักนิดหนึ่งแล้วเนาะก็เลยมาหลายร้อยแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่แบบมากันเร็วแบบนี้ ก็ที่ลงวันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมเดือนนี้นะคะก็เพราะว่าครบรอบ สอง ปีแล้วนะคะ ที่แก้วนั่งพูดทำ YouTube อยู่ตอนนี้นะ คือแก้วก็ไม่อยากพูดมากนะคะ เพราะว่าพูดขอบคุณทุกคนบ่อยมากๆ หลายคนก็อาจจะเบื่อกันนะ แต่ว่าเออมันรู้สึกดีจริงๆ แบบที่ทุกคนมาติดตามเออแก้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ทำให้แก้วมีวันนี้เนาะ มันอาจจะแบบไม่ยิ่งใหญ่สำหรับใครแต่มันยิ่งใหญ่มากๆสำหรับแก้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะสำหรับทุกเอ่อการติดตามเลยนะคะ ทุกที่เลยดีกว่าไม่ว่าจะเป็นทุกช่องทางเลยนะคะ สองปีแล้วนะคะอืมขอบคุณมากจริงๆ
Oh, my darling,
ค่ะก็มีทั้งหมดนะคะสาม
you're right.
รางวัลด้วยกันนะเออกติกาเดี๋ยวเราค่อยบอกเรามาดูของรางวัลกันก่อนดีกว่านะจ๊ะเออเราจะเรียงตามรางวัลที่หนึ่ง
Truly I have.
สอง สามเลยนะคะ ก็รางวัลที่หนึ่ง
You're right. Truly I have sweet song tonight.
อืมก็อย่าง
'Cause I wanted to stay overnight.
แรกเป็นนี่เลยนะคะเป็นซีเวน่านะคะ เป็นแปรงเอออย่างที่รู้กันว่าแก้วก็มีแล้วอันหนึ่ง แล้วก็สอยมาอีกอันหนึ่งเพื่อจะแจกทุกคนนะคะ ก็นี่เลย อันนี้คือซื้อเองนะคะ ไม่ได้มีสปอนเซอร์แต่อย่างใด นี่ก็จะเป็นเซตแปรงห้าชิ้นด้วยกัน แล้วก็มีกระจกให้นะ แล้วก็สามารถแบบใส่เครื่องสำอางได้เล็กน้อย แล้วก็ของที่อยู่ในรางวัลที่หนึ่งก็จะเป็นนี่เลย อันนี้จะเป็นสองอันนะคะ อันนี้จะเป็นยาสระผมของ Essential Damage Care นะคะ อันนี้ทางแบรนด์ส่งมาให้แจกนะ แต่จริงๆแล้วเขาให้แจกใน Facebook FanPage แต่แก้วก็แบบจิกมานะ ให้แบบสาวๆใน YouTube ด้วย ก็คือจะเป็นเซตขนาดนี้ แล้วตอนนี้ก็มีการเล่นกันที่ Facebook FanPage โอ้ยคนเล่นเยอะมากเลยนะคะ ก็นี่เลย ก็จะเป็นสองชุดด้วยกัน แบบนี้ แล้วก็จะมีอันนี้แถมมาอีกอันหนึ่งก็บอกแม่ว่าแม่เนี่ยช่อง YouTube หนูครบหมื่นแล้ว แม่ก็หมื่นแล้วเหรอ ก็แบบไม่ตกใจ คือไม่รู้เรื่อง ก็แบบมันเยอะมากเลยนะสำหรับแบบเฮ้ยเด็กบ้านๆอย่างเราอย่างหนูอะไรเงี้ย แม่ก็เออเออเอองั้นเอาอันนี้ไปแจกเขาด้วย นี่นะคะ ก็เป็นกิฟต์ติดผมนะคะ แบบนี้น่ารักน่ารัก อันนี้จะเป็นสีฟ้าให้กับรางวัลที่หนึ่งก็เอาไปแบบเอาไปติด เออเวลาผมปิดหน้าทำนู่นทำนี้ก็เอาไปติดกันนะจ๊ะ มาต่อกันที่รางวัลที่สองนะคะ
'Cause I wanted to stay overnight.
อันนี้เลยนะคะก็จะเป็นรางวัลที่สอง
Don't be coy again.
จะเป็นไซส์บิ๊กบึ้มมากก็เป็นยูซารีนครีมอาบน้ำผสมน้ำมัน ก็สำหรับสาวผิวแห้งเนาะก็แบบอันนี้ก็ทางแบรนด์ให้มานะคะ ก็เลยเอามาแจกขออนุญาตทางแบรนด์ด้วยนะคะ ก็คือเอามาแจกเพราะว่าแก้วคงใช้ไม่ทันของเยอะมากนะคะ เอาไปอาบกันนะจ๊ะ อยู่ในเซตที่สองก็จะมีนี่ด้วย อันนี้เป็น Nivea Makeup Starter นะคะ เป็นเอ่อสครับโฟมล้างหน้าแบบสครับนะคะ ก็อันนี้สูตรสำหรับผิวแต่งหน้าบ่อยแล้วก็คล้ำเสียเป็นสูตรสีชมพูแบบนี้ด้วย แล้วก็เหมือนเดิมเลยก็จะเป็นยาสระผมของ Essential Damage Care นะคะ ก็อยู่ในเซตที่สองเหมือนกันแหละ ไม่ต้องเปิดดูแล้วเนาะ แต่ก็จะมีของจากแม่กิ๊บติดผมนะคะ เป็นสีชมพูแบบนี้ ก็ไว้ติดเหมือนกันเลยนะคะ ก็นี่คือรางวัลที่สองนะส่วนมาต่อกันที่รางวัลที่สาม
Don't be coy again.
คล้ายกันเลยแต่ว่าเปลี่ยนเป็นโลชั่นนะคะ ก็คือเอามาแบ่งกันแหละ เพราะว่าแก้วก็มีงบซื้อแค่อย่างเดียวนะ ใครได้รางวัลที่หนึ่งก็นั่นแก้วซื้อ ก็นี่เลยนะคะ อันนี้ยูซารีนนะคะ เป็นโลชั่นบำรุงผิวสำหรับผิวแห้งมากแบบนี้ แล้วก็จะมีนีเวียเหมือนกันนะคะ เป็น Makeup Starter อันนี้เป็น mud foam ก็จะเป็นแบบโฟมสีดำๆแบบนี้นะคะ ก็อันนี้สำหรับผิวแต่งหน้าบ่อยคล้ำเสียมากเหมือนกันนะจ๊ะ แล้วกันอีกนะคะก็เป็นเซตของ Essential Damage Care นะ ข้างในก็จะมีกิ๊บเหมือนกันเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ
All together is good.
ค่ะก็มาฟังกติกากันดีกว่าว่าทำยังไงถึงจะมีสิทธิ์ลุ้นรับสามรางวัลนี้จากแก้วไปนะคะ กติกาข้อที่หนึ่งนะคะก็คือกดไลค์คลิปนี้แชร์ค่ะข้อที่สองนะคะเม้นใต้คลิปนี้ในช่อง YouTube นี้เท่านั้นนะทำไมถึงติดตามแก้วนะคะก็เม้นอะไรก็ได้แหละ เพราะเราไม่ได้แบบไม่ได้แบบบรรทัดเดียวนิดเดียวก็ได้นะคะ เพราะว่าไม่ได้แบบเลือกมาจากการคอมเมนต์ แต่คือแก้วอยากรู้ว่าติดตามแก้วเพราะอะไรนะคะโอเคนะคะ ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นวันเริ่มเล่น แล้วก็จะหมดเวลาเล่นวันที่ ยี่สิบแปด เดือนกรกฎานะคะ ก็คือให้เวลา หนึ่ง อาทิตย์เลยสำหรับการเม้นค่ะ แก้วก็จะสุ่มจับจากการเม้นใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็มารับรางวัลที่ หนึ่ง สอง สาม นะ พอวันที่ ยี่สิบเก้า ทุกคนก็สามารถมาเช็คดูใต้ description box นะคะ ว่าใครได้รางวัลที่ หนึ่ง ที่ สอง แล้วก็ที่ สาม นะคะ แล้วก็ inbox ข้อความมาทาง YouTube นี่ก็ได้ หรือว่าจะแบบแก้วก็จะเม้นใต้ชื่อคนที่มาเม้นว่าเฮ้ยได้รางวัลนะ ก็ส่งชื่อที่อยู่มาตรงนั้นก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่สะดวกนะสำหรับใครที่ได้รางวัลก็ดีใจด้วยมากๆนะก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกัน ก็กติกาการเล่นแล้วก็การสุ่มจับก็มีแค่นี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะมาเล่นกันเยอะๆนะคะ วันนี้ลากันไปเท่านี้แล้วกันเนาะสำหรับเอ่อคลิปขอบคุณแล้วก็ Giveaway เล็กๆน้อยๆจากแก้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันค่ะ วันนี้ลากันไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย